ฝน เข้าใจทั้งหมดที่พี่พูดใช่ไหม เธอต้องฝึกงานที่นี่เป็นเวลาทั้งหมดสามเดือน
ฮะสามเดือนให้หนูฝึกงานนานขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ออม
นั่นสิคะท่านประธาน จุ๋มว่าอย่างคุณหนูฝนฝึกแค่สองวันก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวมือสวยๆจะด้านไปซะหมด
ไม่ได้หรอกค่ะคุณจุ๋ม ฝน
คะพี่ออม
ยังไงเธอก็ต้องผ่านการฝึกงานที่นี่ ถ้าไม่ผ่าน เธอก็จะไม่ได้เงินปันผลของบริษัท
แบบนี้ไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอคะ
ไม่หรอกฝน ถ้าอยากได้เงินก็ต้องตั้งใจทำงาน พี่จะไม่ให้เธองอมืองอเท้าอีกต่อไปแล้ว
โถคุณหนูของจุ๋ม
คุณจุ๋ม
ค่ะท่านประธาน
ตอนนี้คุณเป็นผู้จัดการของบริษัทฉัน ฉันฝากสอนงานฝนด้วยนะ
ค่ะท่านประธานไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณหนูอยู่ในการดูแลของจุ๋มได้ดีแน่นอนค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ท่านประธานคะ
อ้าว ว่าไงลูกหมู
งานที่ท่านประธานสั่งให้ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
จริงเหรอ ขอบใจนะ โห เก่งมากเลย เพิ่งสั่งไปเมื่อเช้า เที่ยงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฉันจะขึ้นเงินเดือนให้เธอลูกหมู
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
จ้า อ่ะ ฉันฝากเข้าไปไว้ในห้องทำงานฉันด้วย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวฉันเข้าไปสำนักงานใหญ่ก่อน ขอตัวนะ
ค่ะ
คนนั้นใครเหรอคะคุณจุ๋ม
อ๋อพนักงานคนโปรดของท่านประธานค่ะคุณหนู
นี่
คะ เรียกหนูเหรอคะ
ยายลูกหมูแกจะยืนมือไม้แข็งไปถึงไหนทำไมไม่ไหว้สวัสดีคุณหนูฝนเขา
ฮะ ให้หนูไหว้คุณฝน ทั้งๆที่คุณฝนอายุน้อยกว่าหนูเหรอคะผู้จัดการ
ก็ใช่นะสิอย่าถามโง่ๆไหว้
แบบนี้มันจะดีเหรอคะ
ดีสิ มีตรงไหนที่ไม่ดีมีทราบใหญ่พนักงานโลคาส
หืมยังยังนี่แกไม่รู้หรือไงว่าคุณหนูฝนเขาเป็นน้องสาวของท่านประธานและในอนาคตเขาก็จะมาเป็นกรรมการบริษัทเราด้วยทำไมไม่ไหว
รู้แบบนี้แล้วถ้าแกไม่อยากตกงานแกก็พนมมือเป็นรูปดอกบัวสวยๆแล้วสวัสดีฉันทำสิ
หืม
สวัสดีค่ะ คุณฝน
ไม่สวย เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
ฉันยังไม่พอใจไหว้ใหม่
สวัสดีค่ะ พอใจคุณฝนหรือยังคะ
พอใจละ ไป จะไปไหนก็ไปไป ฉันเบื่อขี้หน้าแกเต็มทนแล้ว
ค่ะ
เก่งมากค่ะคุณหนู คุณหนูนี่มีแววเป็นท่านประธานคนต่อไปเลยนะคะเนี่ย
จริงเหรอคะคุณจุ๋ม
จริงสิคะ จุ๋มไม่โกหกอยู่แล้วค่ะ
คุณจุ๋มนี่ไม่ขัดใจฝนเลยดีจัง
จุ๋มไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณหนูชี้นก มันก็จะเป็นนก ชี้ไม้ มันก็จะเป็นไม้ ชี้ว่าบันไดเป็นลิฟต์ มันก็จะเป็นลิฟต์ค่ะ
ดีค่ะ งั้นพาฝนไปดูบริษัทดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวจุ๋มขอไปเอาเอกสารในห้องแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฝนรอตรงนี้
ทำไมเราต้องยอมเขาด้วยนะอย่าลูกหมูเอ้ย
เออขอโทษนะครับคุณ
คะ เรียกฉันเหรอคะ
ใช่ครับ คือว่าผมมาติดต่อคุณออม คุณออมอยู่ไหมครับ
อ๋อ ท่านประธานไปธุระค่ะ เดี๋ยวยังไงฉันไปตามผู้จัดการให้นะคะ เชิญคุณลูกค้านั่งรอได้เลยนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ
คะ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ ฉันชื่อลูกหมูค่ะ
ลูกหมู ชื่อน่ารักดีนะครับเนี่ย ผมปีเตอร์นะครับ
ขอบคุณค่ะคุณปีเตอร์ เชิญนั่งรอได้เลยค่ะ
เอามาอีกค่ะคุณจุ๋ม
ค่ะคุณหนู
นี่อะไรของคุณครับเนี่ย
ก็ไล่ให้แกออกไปไง
หยุดเถอะนะคะคุณฝน อย่าทำแบบนี้กับลูกค้าเลยค่ะ
ลูกค้า แกกล้าเรียกไอ้หนุ่มมันนอกคนนี้ว่าลูกค้าเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เขาบอกว่าเขามาติดต่อท่านประธาน
แต่ก่อนที่แกจะเชื่อมัน แกเช็คหนังหน้ากับฐานะทางการเงินของมันนิดนึง โถ สภาพ คงมีปัญญาคุยกับพี่สาวฉันหรอก
คุณหนูพูดถูกค่ะ แต่งตัวอะไรของมัน ดูแล้วหงุดหงิดลูกตา
ใจเย็นๆก่อนนะคะผู้จัดการ คุณฝน ต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณไม่ต้องขอโทษครับ คุณไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ควรขอโทษคือสองคนนี้ ปกติคุณพูดแบบนี้กับลูกค้าเหรอครับ ไม่ว่าผมจะแต่งตัวอะไร ผมก็คือลูกค้าของบริษัทคุณนะ
แต่คุณหนูของฉันไม่นับแกเป็นลูกค้าไง ออกไป
ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครโทรมายายลูกหมู
สำนักงานใหญ่ค่ะผู้จัดการ เขาโทรมาบอกว่าให้จัดงานเลี้ยงต้อนรับคุณปีเตอร์ เพราะคุณปีเตอร์เขาเป็นลูกค้าคนสำคัญของบริษัทเราค่ะ
สำคัญสำคัญแค่ไหนกันเชียวไม่ต้องจัดได้ไหม
เออไม่ได้ค่ะ นี่เป็นคำสั่งของสำนักงานใหญ่
เฮ้ย
ใครจะจัดก็จัด แต่ฉันไม่มีทางจัดงานให้คนมันนอกอย่างมัน เพราะศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
คุณหนูรอจุ๊บด้วยค่ะ แกจัดการงานเลี้ยงให้มันด้วยนะยายลูกหมู
เออแต่แต่หนูไม่รู้เรื่องอาหารนะคะผู้จัดการ
ไม่เป็นไรคุณ ผมกินอะไรก็ได้ ง่ายๆเลย
ค่ะ ก็ได้ค่ะ
โห อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ฝีมือคุณลูกหมูเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ไม่ได้อวยกันเล่นใช่ไหมคะเนี่ย
ผมพูดจริงๆครับ
เชิญค่ะคุณหนู
เป็นอะไรคะคุณฝน
อาหารที่ให้เตรียมมีแต่อะไรเนี่ย แกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันต้องกินด้วยนะ
นั่นสิเธอกล้าเอาส้มตำปลาร้ามาเสิร์ฟคุณหนูเหรอ
เออคือว่า
อ๋อ เป็นเพราะเธออยากกินใช่ไหม เธอถึงเอามาให้แขกกิน
แต่ก็อย่างว่าแหละนะคะ แขกบ้านนอกบ้านนอกมันคงชอบคงอยากจะกินอาหารเหม็นเน่าพวกนี้เหมือนกัน สกปรก
ผมว่าที่สกปรกน่าจะเป็นคำพูดของพวกคุณมากกว่า ไม่ใช่อาหารหรอกครับ
นี่แกกล้าว่าคุณหนูของฉันเหรอ ยายลูกหมูสรุปส้มตำพวกนี้ใครใช้ให้แกมาเสิร์ฟมันเป็นคำสั่งของใคร
ฉันเอง ฉันเป็นคนสั่งลูกหมูให้เตรียมอาหารพวกนี้เอง
พี่ออม
ท่านประธาน
แล้วพวกเธอมีปัญหาอะไร ฝน คุณจุ๋ม
ทำไมพี่ออมต้องสั่งอาหารพวกนี้มาด้วยล่ะคะ ฝนไม่ชอบ
จุ๋มก็ไม่ชอบค่ะ
แต่คุณปีเตอร์เขาชอบ เขาเป็นคน request อาหารพวกนี้เอง
ใช่ครับ ผมชอบมาก
พี่ออมจะไปตามใจมันทำไมคะ มันเป็นแค่ลูกค้ากระจอกกระจอกทำไมต้องให้ค่ามันด้วยคะ
เขาไม่ใช่ลูกค้ากระจ พวกเธอรู้อะไรไหม คุณปีเตอร์ เขาเป็นคนที่จะมาซื้อหุ้นบริษัท ครึ่งต่อครึ่งกับเรา ถ้าเขาพอใจในการบริการของเธอ แต่นี่ เธอแสดงกิริยามารยาทที่ทรามใส่คุณปีเตอร์ขนาดนี้ เขาคงจะพอใจอยู่หรอก
พี่ออมฝนขอโทษ คุณปีเตอร์คะฝนขอโทษค่ะ ให้อภัยฝนนะคะ
ใช่ค่ะจุ๋มก็ขอโทษค่ะ
ไม่ครับ ผมไม่รับคำขอโทษ ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้ว มันเอากลับคืนมาไม่ได้
ฝน เธอไปหางานที่อื่นเลยนะ เพราะที่นี่ พี่ไม่รับ
พี่ออมแต่หนูเป็นน้องพี่นะ
แต่เธอทำผิด
คุณจุ๋มช่วยฝนด้วยค่ะ
โหคุณหนู
คุณจุ๋มเขาช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนะ เพราะฉัน ไล่เขาออกเหมือนกัน
ไล่ออก ไล่จุ๋มออกเลยเหรอคะ
อ๋อคุณจุ๋ม
ลูกหมู
ค่ะท่านประธาน
ต่อไปนี้ ฉันขอแต่งตั้งเธอ ให้เป็นผู้จัดการแทนคุณจุ๋ม
จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณลูกหมู
ส่วนพวกเธอสองคน ออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
ถ้าไม่ออก ฉันจะอายัดบัตรเครดิตเธอทุกใบ
ไม่เอาค่ะฝนไปก็ได้ค่ะ ไปสิคะคุณจุ๋มเดี๋ยวฝนเดือดร้อน
ค่ะค่ะก็ได้ค่ะ แล้วแบบนี้จุ๋มจะหางานทำที่ไหนล่ะคะคุณหนู
ไม่รู้หรอกค่ะจะถามฝนทำไม
อ้าวคุณหนู
หมายความว่ายังไง คุณเดชารับสายไม่ได้ เขาก่อหนี้ให้บริษัทฉันหลายล้านเลยนะ ไม่รู้แหละ ยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบ ฉันเบื่อฟังคำแก้ตัวแล้ว ถ้าเขายังปฏิเสธอยู่อีก ฉันจะเอาเขาเข้าคุก แค่นี้แหละ
คุณพ่อผมเป็นไงบ้างครับ คุณหมอ
ตอนนี้หมอให้ยาไปแล้วครับ ความดันของคนไข้ก็ปกติดี แต่ยังไงก็ต้องรอดูอาการอีกสักสองสามวันก่อนครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวนะครับ
ครับคุณหมอ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ครับ ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ยังดีนะที่ลูกโผล่หัวมาได้ อย่างน้อยก็ยังมีความรับผิดชอบมากกว่าพ่อของคุณ
ไม่ใช่นะครับ คุณพ่อผมเองท่านก็อยากจะมา แต่ว่า
ว่าอะไร
คุณพ่อผมท่านโรคหัวใจกำเริบนะครับ ตอนนี้ท่านก็กำลังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
โรคหัวใจกำเริบ
ใช่ครับ ท่านไม่ได้ตั้งใจจะหนีหนี้นะครับ
แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่ฉันจะหักลบกลบหนี้พวกคุณได้หรอกนะ
ผมทราบครับ คุณลูกหมูอยากให้พวกเราทำยังไงบอกมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้พวกผมใช้หนี้ตอนนี้ ก็คงจะหาให้ไม่ทันจริงๆนะครับ
ถ้าอย่างนั้น นายก็มาทำงานใช้หนี้ที่บริษัทฉันแทนก็แล้วกัน
จริงเลยครับ ได้เลยครับ ผมพอจะมีประสบการณ์ช่วยคุณลูกหมูได้อยู่บ้าง
งานที่ฉันจะให้คุณทำไม่จำเป็นต้องใช้ประสบการณ์หรอกนะ
มาสายขนาดนี้จะโดนหักเงินไหมเนี่ย ไม่น่าไปทำเล็บกับคุณวาเลย
แกจะห่วงทำไม แกอยู่กับฉัน ไม่มีใครกล้าทำอะไรแกหรอก
จริงด้วยค่ะ ยกลืมไปเลย
ไป
สวัสดีครับ คุณลูกหมู
สวัสดี เป็นไงบ้างล่ะ
ก็เรื่อยๆครับ ขอบคุณคุณลูกหมูมากๆเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผม ผมจะทำงานใช้หนี้ให้เต็มที่เลยครับ
ให้มันจริงเถอะ อย่าให้ฉันเห็นว่าแอบอู้ก็แล้วกัน
ครับผม
เชิญค่ะคุณวา
ขอโทษนะครับ รบกวนแลกบัตรด้วยครับ
อะไรนะ เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
ผมบอกว่ารบกวนคุณแลกบัตรด้วยครับ
นี่แกไม่รู้เหรอว่าคุณวาเขาเป็นเลขาแล้วก็เป็นถึงน้องสาวของท่านประธานเลยนะ เขาไม่จำเป็นต้องแลกบัตรอย่า
อ๋อ ฉันว่าและหน้าคุ้นๆนี่มันลูกของคุณเดชาที่โกงบริษัทเรานิยม
จริงด้วยค่ะคุณวา
ต้องมาทำงานใช้หนี้ชดใช้กรรมแทนพ่อแกนะสิ
ใช่ครับ
<laughs> คุณวาที่แท้ก็คนตกอับนี่เองค่ะ ถึงว่าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
จะว่าไปชุดนี้ก็เหมาะกับแกดีนะ ไปเรียกพ่อแกมารับใช้ด้วยอีกคนสิ ตำแหน่งคนเก็บขยะยังว่าง
ขอโทษนะครับ กรุณาอย่าลากคุณพ่อผมเข้ามาเกี่ยวด้วย
ทำไม ก็แกกับพ่อของแก มันตกต่ำกันทั้งตระกูล ทำไมถึงจะพูดไม่ได้ ฮะ อ๋อหรือว่าแกอยากให้ฉันไปบอกพี่หมูให้ไล่แกออก
เอ่ออย่านะครับ คุณลูกหมูอุตส่าห์ให้โอกาสผมมาทำงาน อย่าบอกคุณลูกหมูให้ไล่ผมออกเลยนะครับ
ได้สิ งั้นก็ อุ๊ย น้ำหกเช็ดให้ด้วยนะ
เอาให้สะอาดเอี่ยมๆเลยนะ เชิญค่ะคุณวา
แกได้เอาของที่ฉันสั่งมาหรือเปล่า
เอามาสิคะคุณวา รับรองฤทธิ์แรงเร็ว กินปุ๊บหลับปั๊บ พอตื่นมาอีกทีชาติหน้าเลยค่ะ
ดี แผนฉันจะได้สำเร็จสักที เออนี่ แกเห็นสายตาของไอ้รปภใหม่นั่นหรือเปล่า
เห็นสิคะคุณวา สายตามันเอาเรื่องอยู่นะคะ
มันคงลืมไปแล้วว่าบริษัทมันก่อกรรมทำเข็ญกับบริษัทของฉันไว้มากแค่ไหน คิดจะมาทำงานใช้หนี้สบายๆงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ต้องเจอมารผจญอย่างฉันก่อน รู้จักวารินน้อยไปซะแล้ว ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้แกทำความสะอาดห้องน้ำทุกห้อง
แต่ว่านั่นมันไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง ก็แกมารับใช้บริษัทนี้ แกก็ต้องทำได้ทุกอย่าง
ขอหมวกผมคืนด้วยครับ
อยากได้ก็เข้ามาเอาเองสิ เอ้ย อยู่นี่ต่างหาก
เอาหมวกผมคืนมานะครับ
คุณวารัตนะคะ
ฉันไม่ให้ ยอม
คุณวา เอาของไปซ่อนข้างนอกดีกว่าค่ะคุณวา
ตามไปคุยขยะเอาเองก็แล้วกันนะ
นี่ เอาหมวกผมคืนมานะ
รปภรปภพวกฉันอยู่ข้างบน
โดนเต็มๆเลยอะหยก
อุ๊ยคุณวา มันมองหน้าคุณวาด้วยค่ะ
มองทำไม โมโหเหรอ
ทำอะไรกันอะ ประชุมจะเริ่มแล้วนะ ไปเตรียมตัวกันได้ละ
เราไปกันเถอะค่ะคุณวา
ค่ะ พี่หมู
ขอบคุณมากนะครับคุณลูกหมูที่ช่วยผม
ฉันไม่ได้ช่วย ฉันแค่ไม่อยากให้แขกมาเห็น นายมีอะไรทำก็ไปทำเถอะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะพี่หมู
เอ้า ว่ามีอะไร
งานบริษัทเรานี่วุ่นวายจังเลยเนาะ พี่หมูไม่เหนื่อยหรอคะ
เหนื่อยนะเหนื่อย แต่ถ้าเราผ่านไปได้ บริษัทจะมีกำไรเท่าตัวเลยนะ
อืม พี่หมูทำงานหนัก อย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะคะ ว่าเป็นห่วงเป็นห่วง หยกจ๊ะ
ค่ะ
น้ำค่ะ
หยุดนะครับ อย่ากินน้ำนั่นนะครับ
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย
นั่นสิจู่ๆพรวดพลาดเข้ามาทำไม
ผมรู้ผมเห็นนะครับ ว่าพวกคุณทำอะไร
จบงานนี้แล้วอย่าลืมเลื่อนตำแหน่งให้หยกนะคะคุณวา
แน่นอนสิ ไว้ฉันจัดการยายลูกหมูได้เมื่อไหร่ บริษัทจะตกเป็นของฉันทันที ทีนี้ก็จะไม่มีใครขัดขวางฉันได้
เชียร์สค่ะคุณวา
คนลูกหมู
ไม่จริงนะคะพี่หมู พี่หมูต้องเชื่อวานะคะว่าวาไม่ได้เป็นคนทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าพวกคุณไม่ได้ทำงั้นพวกคุณก็กินน้ำเพื่อพิสูจน์สิ
หยก แกกินสิ
คุณวานั่นแหละค่ะกิน
แกนั่นแหละ
คุณวานั่นแหละ
แกนั่นแหละ
คุณวานั่นแหละ
แกนั่นแหละพอได้แล้ว ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะว่าพวกเธอจะทำอย่างนี้กับฉัน
วา วาขอโทษนะคะพี่หมู วาหลงผิดไปแล้วค่ะ
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
วาไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
เธอปล่อยให้ความโลภบังตาทำลายได้แม้กระทั่งคนในครอบครัว ฉันให้อภัยพวกเธอไม่ได้จริงๆ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเธอไม่มีสิทธิ์อะไรในบริษัทอีก ออกไปกันได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ ไป
ค่ะค่ะไปกันแล้ว คุณวาเราอยู่ด้วยสิคะ
ขอบคุณคุณมากนะปีเตอร์ ที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ ฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องแค่นี้เอง แค่คุณลูกหมูปลอดภัยก็ดีแล้วครับ
ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดี งั้นฉันขอยกหนี้ทั้งหมดของพ่อคุณ โอเคไหม
ไม่ต้องหรอกครับ ที่ผมช่วยคุณลูกหมู เพราะคุณลูกหมูเป็นคนดี และก็เป็นคนน่ารักมากเลยครับ
พูดอะไรของนายเนี่ย
ผมพูดจริงๆนะครับ ถ้าผมใช้หนี้หมด ผมก็ไม่ได้เจอหน้าคุณลูกหมูสิครับ ผมขอทำงานที่นี่ต่อดีกว่า
ได้สิ ฉันขาดคนดูแลอยู่พอดี
จริงเหรอครับ
จริงสิ
งั้นผมขอดูแลทั้งตัวและหัวใจเลยได้ไหมครับ
พูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะสั่งงานเพิ่มเลยนะ
เฮ้ย ผมพูดจริงนะครับ
เลอะเทอะไปใหญ่แล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น